สำหรับแลบแรกนะครับ เป็นการ แลบแรกก็คือ เอทานปีของสารละลาย วัตถุประสงค์เนี่ยก็คือเพื่อหาค่าสภาพการละลายของกรดเบนโซอิก 2. เพื่อหาค่าเอทานปีของสารละลายกรดเบนโซอิกสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในแลบนี้นะครับ ปิเปตขนาด 10 ml 4 อัน ขวดรูปชมพู่ 250 มิลลิลิตร 3 ใบ เทอร์โมมิเตอร์ 100 องศาเซลเซียส 4 อัน และเครื่องให้ความร้อนหรือว่า hot plate 4 เครื่องครับ สารเคมีที่ใช้เนี่ยก็จะมีโพแทสเซียมไฮโดรเจน พาทาเลตหรือ C8H5O4K จะมี molecular weight อยู่ที่ประมาณ 204.23 สำหรับความเป็นอันตรายของ KHP นี่ก็คือระคายเคือง ดวงตา ผิวหนัง ระบบทางเดินหายใจนี่อาจจะติดขัดได้ ข้อควรระวังก็คือหลีกเลี่ยงการสูดดม และไม่สัมผัสสารโดยตรง ทำงานในที่อากาศถ่ายเทสะดวก ใช้ตู้ดูดควันเก็บภาชนะในที่ปิดสนิทเพื่อป้องกันความชื้น ห้ามทิ้งสารเคมีตามท่อเด็ดขาดนะครับ 2. ฟีนอฟทาลีน ความเป็นอันตรายของฟีนอฟทาลีนคือระคายเคืองผิวหนัง ดวงตา ระบบทางเดินหายใจ หากกลืนกินเข้าไปเนี่ยอาจทำให้เกิดการปวดท้องอย่างรุนแรง และในห้องทดลองเนี่ยพบว่ามันสามารถก่อเซลล์มะเร็งได้ด้วยครับ หลีกเลี่ยงข้อควรระวังก็คือหลีกเลี่ยงการสูดดม ฝุ่นไอระเหย ห้ามสัมผัสสารโดยตรง และก็กำจัดสาร ตามขั้นตอนของการกำจัดของเสียสารเคมีครับ 3. โซเดียมไฮดรอกไซด์ ความเป็นอันตรายของโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยกัดกร่อนผิวหนังอย่างรุนแรง เกิดการเผาไหม้ แล้วก็ทำให้ตาบอดได้ หากสัมผัสสารนี้โดยตรงอาจทำให้เกิดบาดแผลลึกได้ ข้อควรระวังนะครับก็คือสวมถุงมือแว่นตาเสื้อกาวเนี่ยให้เรียบร้อยก่อนการทดลอง เท NaOH ลงในน้ำแต่ห้ามเทน้ำลง NaOH นะครับ เพื่อป้องกันความร้อนสูง และก็อาจจะสามารถกระเด็นใส่ตัวเราได้ เก็บให้ห่างจากสารออกซิไดซ์แรงๆ เบนโซอิกแอซิดหรือ C6H5COOH ความเป็นอันตรายก็คือระคายเคืองผิวหนัง ดวงตาและระบบทางเดินหายใจ หากสูดดมเนี่ยทำให้ไอจามหรือเจ็บคอได้ ข้อควรระวังสวมถุงมือแว่นตาเสื้อกาวให้เรียบร้อยก่อนการทดลอง ทำงานในที่อากาศถ่ายเทสะดวก ห้ามสัมผัสสารโดยตรง และก็กำจัดสารตามขั้นตอนของการกำจัดของเสียเคมีครับ สำหรับการหัวข้อการเตรียมสารละลาย 1. การเตรียมสารละลาย NaOH ที่มีความเข้มข้น 0.05 โมลาร์เนี่ยจะละลาย NaOH 2 กรัมกับน้ำกลั่น แล้วก็ใส่ขวดวัดปริมาตร 1 ลิตร เจือจางจนปริมาตรเนี่ยครบครับ 2. การเตรียมสารละลายอิ่มตัว เราจะใช้น้ำกลั่น 800 มิลลิลิตร อุณหภูมิแต่ละบีเกอร์เนี่ยต้องต่างกันอย่างน้อย 10 องศา แล้วก็เติม C6H5COH จนไม่ละลายครับ ต่อมาวิธีการทดลองเราจะมาดูข้อแรกกันก่อนครับสำหรับวิธีการทดลองเนี่ย การเทียบมาตรฐานสารละลาย 0.05 โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยเราจะสร้าง KPH เนี่ยประมาณ 0.1 กรัม มาละลายด้วยน้ำกลั่น 20 ml ในขวดรูปชมพู่ หลังจากนั้นเราก็นำไปหยดฟีนอฟทาลีน 2 หยด แล้วก็สังเกตสีที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่เราหยดฟีนอฟทาลีนไปนะครับนำมาไตเตรตกับ NaOH หลังจากนั้นก็สังเกตการเปลี่ยนแปลง เราจะทำซ้ำกันแบบนี้ประมาณ 2 ครั้งครับ โดยการที่เมื่อเปลี่ยนสีแล้วเราก็จะนำกลับไปเติมน้ำกลั่นอีก แล้วก็นำมาไตเตรตอีกครับ 2. การหาค่าเปลี่ยนแปลงของ Enthalpy ของสารละลายกรดเบนโซอิกอิ่มตัว ซึ่ง benzoic acid เนี่ยเราจะนำไปแช่อ่างน้ำร้อนเพื่อเพิ่มอุณหภูมิก่อน หลังจากนั้นเราก็จะบีเปต benzoic acid เนี่ยที่อุณหภูมิขึ้นมา 10 ml หลังจากนั้นก็จะมาใส่ขวดรูปชมพู่ 250 ml หลังจากนั้นเราก็จะบันทึกอุณหภูมิของ benzoic acid หลังจากนั้นเราก็ นำ benzoic acid ที่อยู่ในขวดรูปชมพู่ที่ วัดอุณหภูมิเรียบร้อยแล้ว มาเติมน้ำกลั่น 20 ml หลังจากนั้นไปหยดฟีนอฟทาลีน 2 หยด และนำมาไตเตรตกับ NaOH 0.05 โมลาร์ หลังจากไตเตรตเสร็จจนเป็นสีชมพู เราก็ จะมาบันทึกปริมาตรของ NaOH ที่ใช้ เราจะทำ อีก 4 อุณหภูมิก็คืออุณหภูมิของ benzoic acid ในตอนแรกเนี่ย ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนได้4อุณหภูมิ อาจจะเป็น 10 20 30 40 องศาไปเรื่อยๆ แล้วก็มาวัดแล้วก็บันทึกข้อมูล NaOH ที่ใช้ครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางคร่าวๆของ ผลการทดลองนะครับ